ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับ น้องรุ่งเรืองนะครับผม เช่นเคยนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่ นะครับ น้องก็ วันนี้คุณหมอก็มาดูแล้วนะครับนะ ก็ให้ยา อาจเป็นยาแก้อักเสบนะครับเพราะว่า อ่า น่าจะเป็นกระเพาะเยี่ยวกระเพาะเยี่ยวอักเสบนะครับผมนะคุณหมอสันนิษฐานนะครับ ก็เลยให้ยานะครับ อ่าให้ยาเม็ดนะครับไว้กินห้าวันนะครับผม นะครับอ่ะวันละสิบเม็ดนะครับ อ่าให้กินดูห้าวันนะครับถ้าน้องไม่ดีขึ้นนะครับ อ่าคุณหมอจะกลับมาดูนะครับ อันนี้ก็ข้อความก็ไม่ได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเลยนะครับกับ ชีวิตนี้นะครับผมเนาะ หลังจากเสียน้องไปแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดีนะที่น้องออกมาแล้วเขาว่าอย่างนั้น นะครับถ้าน้องเสียอยู่ในท้องเลยยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ ครับผมเราก็จะสู้ไปนะครับด้วยกันนะครับคุณแม่จ๋า ด้วยกำลังแรงใจนะครับจากแม่ๆนะครับที่ส่งเข้ามาให้นะครับนะไม่ว่า ไม่ว่าทางคะแนนหรือว่ากำลังใจนะครับหรือว่าคำอวยพรนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผม ควานโก้ก็จะ เป็นกำลังใจนะเป็นแรงผลักดันนะครับผมนะครับให้ให้ชีวิต ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับ เราก็จะมาช่วยกันรักษา นะครับอาการของน้องนะครับผม นะครับ ให้ ให้หายไปอย่างนั้นนะครับ น้องก็คงยังไม่เป็นอะไรมากเนาะนะครับเราก็แจ้งหมอตลอดนะครับหมอก็ดู ให้ยายานี้ไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ตอนนี้ควานโก้ก็ได้อ่า ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับนะ นี่นะครับก็เป็นสับปะรดนะครับผม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับผมนะครับเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม นี่ก็นะครับนะ เป็นเทศกาลนะครับ ตากข้าวนะครับผมนะ ช่วงนี้ใครๆก็เกี่ยวกันหมดนะครับตากข้าวกันนะครับผมนะของควานโก้ก็จะเป็นข้าว ข้าวนี้ก็จะตากไว้ ทำพันธุ์นะครับปีหน้านะครับผมนะครับตากเอาไว้ นะครับ ก็มีสอง สองแปลงนะครับนี่ก็ก็เตรียมข้าวพันธุ์เอาไว้นะครับ เราซื้อเขายี่สิบห้ากิโลนะครับผม ซื้อเขายี่สิบห้ากิโลตก หกร้อยถึงเจ็ดร้อยคะแนนนะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับ ดังนั้นเราต้องเก็บ พันธุ์ข้าวเอาไว้นะครับ พันธุ์ข้าวเอาไว้ นะครับเมื่อถึงเวลา หน้าข้าวหน้านาเราก็เอาออกมานะครับ นี่ ครับผมนี่ก็นะ อีก อีกที่หนึ่งนะครับผม ก็เป็นข้าวพันธุ์เหมือนกันนะครับเราต้องเอาพันธุ์มาเยอะๆนะครับเผื่อ อ่าเผื่อมันแล้งนะครับนะถ้ามันแล้งเราปีหนึ่งเราทำสองรอบเลยนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ อ่าไม่มีปีไหนนะครับที่จะไม่ได้ทำสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมข้าวพันธุ์ไว้อ่าสำรองนะครับ อ่าอย่างเช่นเคย เคยทำไปสามสิบอ่าถุงปุ๋ยนะครับเราก็ต้องเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้อีกสัก ยี่สิบถุงปุ๋ยนะครับเป็นห้าสิบนะครับเผื่อ เผื่อแล้งนะครับนะหรือว่าข้าวไม่เกิดหรือว่าข้าวน้ำท่วมนะครับเราก็ต้องเตรียมเอาไว้นะครับผม นี่ครับพ่อควานก็ ซื้อ ข้าวตัวนี้ซื้อนะครับนะเป็นข้าวพันธุ์ ดูแล้วไม่ผสมนะครับ ไม่ผสมไม่มีข้าวอื่นเจือปนนะครับข้าวสวย นะครับพ่อควานก็เลย เอาข้าวตัวเองไปขายนะครับนี่ เอาข้าวตัวเองไปขายแล้วก็เอามาซื้อ ข้าวตัวนี้เอาไว้นะครับเพื่อเป็นพันธุ์ข้าวนะครับผม นะครับ ส่วนข้าวกินนั้นยังไม่ได้เกี่ยวนะครับคุณแม่นะครับจะเกี่ยวพรุ่งนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้าวพันธุ์นะครับนะ ก็อยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบถุงปุ๋ยประมาณนี้ครับผมนะครับอันนี้คงจะพอในปีหน้านะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้ ก็ซื้อมานะครับซื้อมาตันละ อ่าตันละเก้าพันนะครับนี่ตันละเก้าพันพ่อกวางก็ซื้อมาประมาณ ตันกว่าๆนะครับผมแล้วเอามาตากเอาเองนะครับไม่ใช่ว่าข้าวแห้งนะครับผมนะครับ ที่ตลาดเขาซื้อตอนนี้ อ่ากิโลละ แปดบาทนะครับแปดบาทสิบตังค์นะครับ แต่พ่อควาน ไปซื้อข้าวพันธุ์เขาตัวนี้กิโลละเก้าบาทนะครับนะก็เรียกว่าตันละเก้าพันนะครับผม นะครับก็หวังว่า ปีหน้าฟ้าใหม่ครับถ้า ฝนดีนะครับเราก็จะมี พันธุ์ข้าวเอาไว้ สำรองมาแล้วนะครับ เจ้ากี้ก็วิ่งตามนี่ก็เกินนะครับนี่นะครับ ตากแดดก็ตากด้วยกันไม่รู้ยังไงนะครับ อยู่ไปอยู่มาก็เห่ากันเอง <laughs> นะครับผม เจ้ากี้ของเรา นะครับ ครับผมนี่ก็ ชีวิตชาวนานะครับชาวนาไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับคุณแม่จ๋า นะครับหักค่าปุ๋ยค่าข้าวค่า น้ำมันค่ารถเกี่ยวค่ารถไถ นะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมนะครับได้แค่ ได้แค่ทำนาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทำเสร็จก็เอาไปให้เขาตั้งราคาให้นะครับนะ ไม่ขายก็ไม่ได้ไม่ถึงล้านแล้วนะครับผม นะครับ นี่นะครับนะก็เป็นยานะครับที่คุณหมอให้ไว้นะครับส่วนห้า ห้าอันนี้นะครับนะของวันนี้นะครับผมนะครับ ให้กินห้าวันนะครับเนาะ กินห้าวันนะครับ อ่าวันละ อ่าวันละสิบเม็ดนะครับผมนะครับ อันนี้คือคุณหมอมาวันนี้นะครับผมนะ อาจจะเป็นยา อ่า แก้อักเสบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม นะครับส่วนนั้นข้างหน้านี้ก็เป็นยา บำรุงนะครับแล้วก็ยาน้ำมันตับปลานะครับที่คุณหมอให้เอาไว้แต่งวดแรก อ่ามานะครับผม นะครับก็ต้องกินให้หมดนะครับนะต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งให้น้องได้กินนะครับวันละสิบเม็ดนะครับ นี่ถ้าเป็นยาตับปลาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับน้องกินได้เลยนะครับเนาะแต่ยาอักเสบนี่ก็จะมีกลิ่นหน่อยนะครับนะยังไงคุณแม่ก็ เข้ามานะครับช่วยสนับสนุนอาหารให้น้องด้วยนะครับเราก็จะได้กล้วยได้อะไรใส่ยาให้น้องกินกันนะครับผมนะครับได้บุญด้วยเด้อคุณแม่จ๋า นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาช่วยแม่ อะไรนะพ่อ
เก็บข้าว
มาช่วยแม่เก็บข้าวค่ะ
นี่นะครับ ตอนเย็นๆเราก็จะเริ่มเก็บข้าวกันนะครับผมนะครับ เก็บข้าวเพื่อไม่ให้น้ำหมอกลงนะครับผม นะครับ นี่ทั้งคนทั้งหมาเลย นะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไร นะครับ
ตัวเล็ก
นี่ก็พ่อตานะครับพ่อตาแม่ยายนะครับก็ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับผมนะครับ นี่ครับนะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะไปเก็บนะครับผม เอาบอกแม่แม่หน่อยให้แม่มาทำอะไร
ตอนเย็น
มาช่วยอะไรน้องรุ่งเรืองนะ
ตอนตอนเย็นนะคะแม่แม่ฝากอาหารของน้องรุ่งเรืองนะคะอยู่อยู่เต็มเก้าอี้เลยนะคะ ก็แม่แม่ฝากเข้าไปช่วยสนับสนุนอาหารของน้องรุ่งเรืองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ลูกสาวน้อย นะครับ เอาละครับเดี๋ยวควันเขาก็จะช่วยเก็บข้าวแม่ก่อนนะครับผมเนาะนะครับ